Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
อธิษฐานก่อนค่ะอธิษฐานค่ะผอ
ขอให้น้องๆในนราธิวาสเขต2ทุกคน มีความสุขครับ
เป่าเลยค่ะเป่าเลยค่ะ อย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
เอากลุ่มต่อไปเลยค่ะกลุ่มต่อไปเลยค่ะ รองค่ะท่านรองค่ะมี
นะครับก็ขอ อำนวยพรนะครับขอให้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกและสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือโดยเฉพาะ หลวงพ่อทรัพย์สินมงคลครับและก็สิ่งที่ท่านเคารพนับถือ นะครับแล้วก็คุณพระศรีรัตนตรัยจงบันดาลประทานพรนะครับให้ท่านจงมีความสุข คิดสิ่งใดให้สมมุ่งมั่นปรารถนา คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับก็ ขอจงมีความสุขแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงอยู่กับน้องๆนะครับอยู่กับพวกเรานะครับนานๆแล้วก็อยู่ให้มีความสุขครับขอบคุณมากครับผม
น้องไฟจะตัดเค้กแจกที่โต๊ะนะคะ กรมมงคล ยกมือค่ะอยู่ไหนคะกลุ่มอันเนี้ยผอ ให้อวยพรค่ะอยากได้ยินเสียง จ้า พี่ชินค่ะพี่ชิน
เสร็จแล้วครับ
ขอบคุณมากนะคะต่อไปกลุ่มตรงคะ ค่ะ กระเช้าแสดงความห่วงใยค่ะผอค่ะ กล่องเล็กๆนะคะผอ ค่ะจากใจของน้องๆทุกคนเลยมอบให้ค่ะกลุ่ม ICT ค่ะ ICT
ให้เจ้ารวยเงินล้นสมหวังดังใจว่าปรารถนากับสิ่งใดให้ได้
นะคะ
ให้ได้เอาให้ได้ให้ได้ อายแม่นบ่มีเจอโชคดีแล้วบ่มีโชคหายเจอโชคดีแล้วบ่มีโชคหายอายุหลายหล
ค่ะ
เรียบร้อยครับ
ายให้เกินร้อย
อ่ะต่อไปมีไหมคะ การราชภัฏยะลานะคะ มาฝึกงานกับพวกเรานะคะค่ะเรียบร้อยค่ะ
ไม่เห็น ไม่เห็นครับ
ให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวให้เจ้านั้นแข็งใหญ่ยาวลุงป้านาบ้าวพากันสะออนผู้สาวพากันอ่อนซอนผู้สาวพากันอ่อนซอนสะอื้นสะออนนำกันเมิดหมู่ไผๆก็ฮู้เรื่องแข็งใหญ่ยาวสิบอกให้ฮู้เรื่องแข็งใหญ่